ครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคน มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ช่องพ่อถินชาวสวนคนเลี้ยงหมา มื้อนี้มีลูกน้องมา ซอยเวียกพร้อมเรียบร้อยเลย ลูกไส้ใหญ่สองไร่ ลูกไส้หลามาบ่ได้ครับปีโป้มาบ่ได้มาแต่ได้แต่ไอหมูกับไอกี้สองไร่ ปีโป้น้อยมาบ่ได้เพราะว่าเขาย่างบ่สะดวกย่านลมใส่น้ำใส่ ร่องน้ำร่องหยังมาน้ำทางมัน มีน้ำมีหยังหลาย น้ำบ่แห้งน้ำถนนหนทางแล้วก็ในป่าบักซีดาเฮาก็ มันนั่นมีน้ำไหมครับปล่อยน้ำลงในร่องพอดีย่านปีโป้เขามาล้มปีโป้น้อยเลยบ่ได้มา น้อยก็นอนถ่าอยู่เฮียนพุ่นละพุดปีโป้เพิ่นล่ะ มาสองไร่มื้อนี้มาเฝ้าพ่อ ให้น้ำบักซีดามื้อนี้ แดดฮ้อนเข้าห่มน้ำพอเสร็จแล้วสองไร่เพิ่นน่ะ แต่ว่าอีกไร่หนึ่งมาบ่ได้ปีโป้น้อยมาบ่ได้ครับ เขาย่างบ่สะดวกเทิงพอย่านล่มน้ำร่องบักซีดา ล่มร่องบักซีดาปล่อยน้ำใส่มันจืดมันแฉะ ปล่อยน้ำเขาในร่องบักซีดา ปีโป้มาบ่ได้ เขาย่างบ่ค่อยสะดวกก็เลย ต้องให้นอนท่าเล่นอยู่เฮียนพุ่นละ สองไร่ มาน้ำพ่อ หมูพี่โป้ หมูเกี้ย นั่นล่ะ ว่าตาเอิ่นซื้อได้พี่น้อง ฟ้าวเขามา เลียนน้ำกลนไปใส่มาใส่ดินเลียนอย่างเดียวว่าตาได้ยินเสียงรถพาออกเฮียน เลียนลัดหนาลัดหลังรถ ไอ้ ไล่หน่อยปีโป้เพิ่นอยากมากกับมาน้ำเขาบ่ท่านเลียนน้ำเขาบ่ท่าน สองไร่เลียนน้ำพอ ไปใส่มาใส่ฟ้าวว่าสัน แต่ว่าปีโป้น้อยอยู่เฮียนบ่ได้มาน้ำหมูเด้พี่น้อง น้องไส้หลาหมูปีโป้ลูกไส้เพิ่น บ่ค่อยสะดวก แล่นน้ำกลนเขาบ่ท่านเขาออกมาสวนน้ำพอ มาบ่ได้ก็ นอนถ่าอยู่เฮียนพุ่นล่ะปีโป้ ปีโป้อยู่นี่ครับปีโป้น้อยอยู่นี่ไม่ได้ไปสวนกับพ่อ กับพี่หมูกับ พี่กี้ นอนอยู่บ้านเขาลุกไม่ค่อยไหว นอนรออยู่ที่บ้าน พ่อทำกับข้าวให้กิน ได้เวลากินข้าวแล้ว ปีโป้มาแล้วครับ